บุคคลท่าอาวุธ ท่าวันทยาวุธ ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้แสดงความเคารพนายทหารชั้นสัญญาบัตร คำบอกเป็นคำบอกแบ่งใช้คำบอกวันทยาวุธ การปฏิบัติแบ่งออกเป็นสามจังหวะ เมื่อได้ยินคำบอก วันทยาวุธจังหวะหนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติใช้มือขวายกปืนในลักษณะคีบขึ้นมาตรงหน้าจากนั้นเปลี่ยนเป็นกำรอบฝาครอบลำกล้องปืนหันฝ่ามือไปทางซ้าย นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันอยู่ใต้โครงศูนย์หน้าโดยให้ปืนทั้งกระบอกตั้งตรงตลอดเวลามาอยู่ที่กึ่งกลางลำตัว ปืนห่างจากลำตัวประมาณหนึ่งฝ่ามือด้ามปืนหันชี้ออกไปในทิศทางตรงหน้าปลอกลดแสงอยู่แนวระดับสายตาแขนขวาท่อนบนแนบชิดติดลำตัวพร้อมกันนั้นให้ยกมือซ้ายขึ้นมาเป็นรูปครึ่งวงกลมนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันพร้อมตบจับหันฝ่ามือไปทางขวาตบกระชับฝาครอบลำกล้องปืน โดยพยายามไม่ให้กระบอกปืนมีการเคลื่อนไหวใดๆนิ้วหัวแม่มือของมือซ้าย อยู่ตรงรูที่หกของฝาครอบลำกล้องปืนนับจากล่างขึ้นบนนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้อยู่แนวระดับเดียวกันแขนซ้ายท่อนบนแนบชิดติดลำตัวน้ำหนักปืนทั้งกระบอกอยู่ที่มือซ้ายส่วนอื่นๆของร่างกายยังคงอยู่ในลักษณะของท่าตรงสายตามองตรงไปด้านหน้าในแนวระดับ เมื่อได้ยินคำบอก วันทยาวุธจังหวะสอง ให้ผู้ปฏิบัติ ใช้มือซ้ายจับถือปืนไว้ให้มั่นคงในลักษณะเดิมปล่อยมือขวาจากการจับปืนแล้วสะบัดมือลงอย่างแข็งแรงโดยให้ปลายนิ้วชี้มือขวาสัมผัสกับลาดพันท้ายปืนนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศากับพันท้ายปืน นิ้วหัวแม่มืองอและท้ายไปกับสันพันท้ายปืนแขนขวาเหยียดตึง หมายเหตุท่าทางขวาทางซ้ายวันทยาวุธยังคงปฏิบัติเช่นเดียวกับท่าตรงหน้าวันทยาวุธ แต่เพิ่มเติมการปฏิบัติในขณะลดมือขวาลงให้สะบัดหน้าไปทางขวาหรือทางซ้ายลักษณะท่าแลขวาหรือแลซ้ายอย่างแข็งแรงกรณีอยู่เป็นหมู่คณะตั้งแต่สองนายขึ้นไปหรือรูปแถวให้ผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดหรือผู้ควบคุมแถวเป็นผู้สั่งยกอกอึบให้ผู้ปฏิบัติท่ายกอกหลังจากได้ยินคำบอกยกอก และสะบัดหน้าไปทางผู้รับการเคารพหลังจากได้ยินคำบอก อึบ วันทยาวุธจังหวะหนึ่ง จังหวะสอง ตรงหน้าระวัง วันทยาวุธ